ก <coughs> ก็ เออเบิ่งหน้าตาชาทางเลย ไอ้นุ่นตัดผม <coughs> ตอนนี้ไม่ใช่ทหารแล้วเพราะว่าว่าทำอย่างนี้โอ้สะอาดแต่ กระเวม
<laughs>
ช่างมาจากห้วยราช ไม่ใช่ว่าช่างบ้านเออบ้านกระสังเด้อ
บ้านกระสังนี่แหละเขาเป็นคนบ้านกระสัง
เหรอ
นี่เจ้าเจ้าของบ้านเขา
อ๋อคิดเออคิดน้ำใจแบบคิดว่าปลอมๆไว้ก่อน อ่าไม่เป็นไรวันนี้ช่างตัดตัดผมได้งาม และได้สวยด้วย
พอใจไหม
<coughs> พอใจแล้วมึง
ไม่
แต่ไม่ได้ยอมสี <laughs> อันนั้นมันอันนั้นมันเรื่องเรื่องเนื้อเรื่องเลยไม่ต้อง ลุงไม่ต้องยอมหรอกเพราะลุงแก่แล้ว <coughs> ลุงแก่
เอาโอเคเอาลาไปก่อนนะลาไปก่อน
เออ
ก่อนก่อนจากลาคำคมหนึ่งประโยค
<coughs> เงี้ยนะก็ พูดไทยหรือพูดเขมรนี่
และพูดไทยก็ได้เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
<coughs> เดี๋ยวขอบคุณช่างตัดผม ก็เลยขอบคุณ ทางช่างมาจากห้วยราชและช่างมาจากบุรีรัมย์ ก็ทางตัดผมก็ไม่ใช่บ้านอื่นไกล ช่างของตำรวจนี่แหละ เออแค่นี้แหละ
เอาลาไปก่อนลาไปก่อน
ตอนนี้ลาไปก่อนตอนนี้ไปหาเรียมแล้ว